พี่
โอ้ยเป็นสายไปเลยบ่าวเตี้ยพุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งบ่าวเตี้ยเปิดขึ้น
หลอดเลย
เบิ่งหมูนี่พี่น้องเบิ่งหมูนี่ เฮ้ยอยู่ทำหยา นี่พี่น้อง ป้า สวัสดีค่ะ มาพบมาพอกับช่องสาวนางพาลุยคือเก่าจ้าพี่น้อง วันนี้อยู่ป่าอยู่ค่าเด้อค่ะมาเลาะหาเบิ่งเห็ดผึ้งขมจ้า มาเห็นหมูแรกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้โหว่าสิเอาได้บ่ ปลานี่ดอกกำลังพอดีจ้า สวยๆจ้ะ ขายาวๆเลยจ้า ดอกงามงาม พุ่น อุ
นี่ดอกห้นึง
ย ขา
นี่เธอเลือกอยู่นี่
เฮ้ยเออนั่นยกเฟี้ยงขึ้นอยู่นั่น
เธอเลือก
เธอเลือเธอเลือ นุ่นเฟี้ยงขึ้นเธอเลือ นี่ดอกเดียว อุ้ยขา พออีกแล้วจ้า ดอกงามอีกแล้ว ดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกรุดเลย ปาดอีหยังได้เต็มกำ <laughs> ปาด
แต่ดอกใหญ่
อุ้ยเอามาแต่ทางใด
รุดก็มี
อุ้ยพี่น้องดอกงามครับ ลักษณะปลา ค่ำแล้วเด้พี่น้องตอนนี้4 โมงแรงแล้วหามาเรื่อยๆ อุ้ยดอกรุด อุ้ยดอกติดมือขึ้นมานำพี่ อึ๊บ สองดอก สามดอก
หาปลานี่หาบริเวณใกล้เคียง
โอ้ สามดอก อุ้ยใส่ขา ขาอยู่ย่างเลิกเลย อุ้ยดอกนี่เหยียบ ขาหักเลย ไหน อีกดอกนึง ชิบ
ตอนนั้นเห็นเคลียร์ขาดไปนั่นน่ะ
ใส่ดอกมัน
บ่เห็น
<laughs>
โค้งเป็นน้ำใหม่เนี่ย
อู้ขาคือยาวแท้
พี่ดอกน้อยบนเอาบน
พอเอาได้บ่
สิเกิดหลายมืออยู่ดิ
เกิดหลายอยู่ดินมันซุ่ม
โอ้ เอาบ่ได้ดอกน้อยพูด
ดินซุ่มเนาะ
น้อยพูด
อยู่ทำหยา พี่น้อง ปาด จุ่มนี่ไหม ปาดจุ่มนี่ไหมงามแท้ ปีด โอ้ย ใช่
นี่มันหยาถมอยู่
หญ้าถมเนาะ อันนี้เป็นดิน อันนี้
ไถ
ใช่ล่ะ ดอกหน่อยเพิ่น ม่วงอยู่ทางใน สองดอก
ติดกัน เดี๋ยว
ไม่ได้ ดอกน้อย นี่ก็สอง ดอก
สองดอก เหยียบแล้ววะนี่
ไหน
นี่
อะไร
มุนเมิดนั่นยกติดมือไปเลย ดอกอ่อน
เดี๋ยวจะหา
สั่นได้อีก อิหยังกะสั่น
แล้วนั่งเปิดไว้อัน ขาดลงเบิดนี่ นี่คือหยังนี่
อืม
แต่ดอกนี่ตี
หมุนเหมือด
หญ้า เปิดหญ้าเนาะ ตัวนี้ลง นอนขาเลย ปาด
หืม หลายดอกเป็นหัวอยู่
ทั้งเปิดทั้งพอ
ถมหัก
มาที่สิเอาตาตั้งไว้
เป็นแถวเลย
ขาอยู่เลย
ขายาวครับ
พี่
นั่นนี่ก็แม่นติ
แม่
นี่ก็แม่น
ไอ้นั่งบ่เห็นหมู่นั้น
แม่งอีหยังบินแมงวัน มาเก็บเห็ดดอกเอ้ยแมงวันเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตัวนี้เก็บไปให้
ออกมานะ มาเลย ขายาวสัก อุ้ยสะอ่อนแต่ขานี่ล่ะ ขาจังไหนจังยาวแต่ ขายาวๆอวบๆเลยจ้า
ขาอยู่
หลายแท้ นี่บ่ หมูเดียวจ้ะ เต็มมืออาญะ เบิ่งหมูนี่พี่น้องเบิ่งหมูนี่ เฮ้ย อหย่างจะมาจุ่มกันอยู่
มันกันกระตอมครับ
นี่ว่าตอมเห็ดหรือตอมคนดอกแมงวันก็ได้
นั่น ฉันตอมคนน่ะเลยหลาย ก็มี อยู่ลึกๆ ดอกน้อยๆอยู่ลึกๆ ดี
โอ้ยเป็นสายไปเลยบ้าวเตี้ยพุ่นพุ่นเบิ่งเบิ่งบ้าวเตี้ยเปิดขึ้น
ตลอดเลย
เป็นสายไปเล่ย
นี มาเก็บเอา
เฮ้ย
ดอกใหญ่
พุ่นพุ่นดอกใหญ่เป็นสายไปเลย
พ่วงขึ้นเลยนี่ดอกใหญ่นี่ ขาดออกบ่ต้องพ่วงขึ้นนี่
บ่ อุ้ยดอกน้อยก็ต้องเก็บเอาหมดด้วยนี่
พี่พี่พี่
พุ่น
พี่
แห้งเปิดแห้งเห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นเป็นสายไปเลยพุ่นพุ่น
สุดนี่
<laughs> เอ้ย
เก็บมา
บ่าวเตี้ยเอ้ย เป็นหยังเนาะ เปิดเอาเห็ดข่อยขึ้นไปหมดนี่ ดอกงามๆเลยดิพี่น้อง พูดน่ะ เต็มกำอีกแล้วจ้า เชี่ยลม
หนุ่มเดี๋ยวนี้เราหนาไปทั่วเลย
<laughs> เคลียร์เนาะ
หมูหนึ่งเนี่ยยางหลายเลย
เต็มกำพูดแล้ว
เต็มกำมือ
เงียน ดอกหน่อยพี่ดอกหนึ่ง แยกกันมา
ขายาวๆดอกงาม
อุ้ย เต็มกำเลย <laughs> มาบัดนี้พี่น้องมาเบิ่งผลงานของสาวนางจ้า หาไปหามากับหมานเด้อจ้า เกือบเต็มตาเลยพี่น้องดอกงามๆจ้า ดอกเห็ดกำลังงามเลยจ้า ขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวนางจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า